มาวาดนาฬิกาทรายแบบวาดสองข้างเท่ากัน พอไม่ใช้ให้ไปกดออกที่ตั้งค่าด้วย แล้วก็ที่ layer ด้วย
แล้วค่อยมาวาดทรายเพราะเราไม่จำเป็นจะต้องใช้สองข้างเท่ากันแล้ว
วาดทรายร่วงกันต่อ ข้างล่างก็เป็นทรายพูนๆ
แล้วทำทรายให้มันดูกระเด็นออกมาเล็กน้อย จะได้ดูสมจริงกันนิดนึง
ตั้ง layer เส้นให้เป็น Reference แล้วเปิด layer ใหม่วางไว้ด้านล่าง เราจะใส่สีแยกกันระหว่างทรายกับแก้ว เปิด layer ใหม่บนทราย เลือก Brush Gin Noise สร้างเงาเม็ดๆ อย่าลืมตั้ง Soft Light เป็นสีดำด้วย
ระบายลงไปตามจุดที่เราต้องการ เสร็จแล้ว layer แก้วเนี่ยก็ทำเหมือนกันเลย
เซ็ตบลัชมีทั้งหมด 11 บลัช ราคา 199 บาท สนใจทักเลย
ตรงที่เว้าๆนั่นน่ะก็ใส่เงาเข้าไปนะคะ แต่ว่าแตกต่างตรงที่ว่า layer แก้วเนี่ยมันจะมีแสงให้มันดูเป็นแก้วกันนิดนึง โดยการที่เราเปิด layer ใหม่ขึ้นมา เราใช้สีขาวเพิ่ม พอใช้สีขาวปุ๊บเนี่ยมันก็จะเติมให้มันเป็นแสงได้ สุดท้ายก็คือ พอเติมตรงนี้เสร็จเราก็จะใส่แบบให้มันมีความวาว ก็เปิดขึ้นมาเบิ้ลอีก layer หนึ่งใช้สีขาวแล้วใช้ brush หัวทึบ เท่านี้ค่ะ แก้วมันก็จะดูวาวๆมากขึ้นแล้วค่ะ ในเมื่อเราแยก layer เส้นกับ layer สีออกจากกันไหนลองเอาเส้นออกดูซิ น่ารักขึ้นไหม